ครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ช่องสีหนุ่มยางครามนะฮะกับผมสีหนุ่มคนเมืองเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับนะจะพาท่านไปแอวนะฮะที่ห้วยเดือนะฮะ ตำบลทาขุมเงินอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนตรงนี้เป็นอ่างเลี้ยงปลาเป็นบ่อเลี้ยงปลานะขนาดใหญ่นะฮะเลยจากอ่างแม่เมยไปประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ ซึ่ง มาที่นี่นะฮะด้วยบารมีของเพื่อนสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่เลี้ยงปลาหรือบ่อปลาส่วนตัวนะฮะของท่านพันตำรวจเอกปิตุชัยบุญมีนะฮะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านอย่างสูงที่ให้การต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี อย่างที่บอกสีหนุ่มมาตรงนี้ได้เพราะบารมีเพื่อนเนาะนะฮะก็ได้มีโอกาสเข้ามา ดูสถานที่กว้างใหญ่ไพศาลบ่อปลานะฮะซึ่งมีบ้านไม้หลังมโหฬารนะฮะอยู่บนบ่อปลานะฮะซึ่งก็ ใต้ถุนของบ้านหลังนี้นะฮะมีปลาชุกชุมมากมายหลากหลายชนิดมากนะฮะอยู่ใต้ถุนบ้านหลังนี้นะครับซึ่งก็มีบ่อเล็กอีกหลายๆบ่อรอบๆนะฮะซึ่งวันนี้เป็นโอกาสพิเศษ เนื่องจากว่าบรรดาเพื่อนๆอยากจะมาจัดงานปาร์ตี้กันเล็กๆนะมาตกปลาเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน อันนี้เดินตามสีหนุ่มมานะเข้ามาดูบ้านไม้หลังมโหฬารที่อยู่บนบ่อปลากันสักเล็กน้อยนะฮะก็มีทั้งโต๊ะสนุกแล้วก็เดินไปตามระเบียง อยากจะให้ท่านเห็นว่าบนระเบียงบ้านตรงนี้กว้างใหญ่นะฮะหลายคนชอบมายืนอยู่บนระเบียงตรงนี้และใช้เบ็ดควิดเบ็ดจอมธรรมดานี่แหละจอมป่านะฮะแล้วก็ สามารถจอมป่าได้สบายๆเนาะนะฮะอันนี้เป็นที่รับรองแขกนะฮะทานอาหารนะฮะ ค่อนข้างจะกว้างใหญ่พอสมควรนะฮะพาสำรวจบริเวณรอบๆสถานที่กันสักหน่อยหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นบ้านไม้หลังมโหฬารอย่างที่บอกนะฮะอยู่บนบ่อปลาอันกว้างใหญ่นะซึ่งมีปลาชุกชุมมากนะฮะมีปลารวมมิตรหลากหลายชนิดปลาแรดปลา ดุกนะฮะปลาทับทิมนะสารพัดปลาช่างเก่งใจเย็นมากนะนั่งตกปลานะฮะแล้วก็รู้สึกว่าได้ปลาเยอะพอสมควรวันนี้พาน้องณชามาตัวเนื่องจากว่าเป็นโอกาสพิเศษนะพรุ่งนี้จะเป็นวันคล้ายวันเกิดน้องณชา เลยพาน้องณชามานอนที่นี่นะฮะค่ำๆจะมีปาร์ตี้หลายคนกำลังจัดเตรียมสถานที่นะฮะ ก็ มีบ้านพักรับรองแต่หลายคนเลือกที่จะนอนกางเต็นท์อยู่เพื่อต้องการสัมผัสบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะกำลังตระเตรียมอาหารการกินนะรวมไปถึงเครื่องเสียงที่จะใช้ร้องเพลงกันในค่ำคืนนี้แต่ละคนก็ช่วยกันคนละไม้ละมือในเรื่องราวของการตระเตรียมสถานที่พร้อมทั้งอาหารการกินที่จะใช้ในงานปาร์ตี้ในค่ำคืนนี้ไปชมบรรยากาศกันนะครับ
มีพ่อแม่มาหากับพี่
ปลุงซื้อตำส้มหนึ่งครกเถอะหมดแล้วซื้อตำส้มหนึ่งครกเถอะ
มาส่องฟ้ายามค่ำ
เขาว่าเดือน
ถ้อยคำไม่เอาหน้าถามมาใหม่
สมมติว่าเราได้เข้าเรือนหอ
พะนาวพะโนพี่คู่ขวัญใจ เหลืองอลามแล้วตอนนี้
อาเชิญพี่ๆน้องๆครับ สปุ๋ง
ก็ดีใจครับที่ พวกเราได้มา
นี่ไง
ใช้สถานที่แห่งนี้ เนื่องในโอกาส วัน คริสต์มาส แล้วก็ ในโอกาสส่งท้ายปีเก่าขึ้นต้อนรับปีใหม่ด้วย ผมไม่ทราบมาก่อน คุณนายของท่านร้านดาราโทรมา
เป็นคุณนายเมื่อไหร่
โทรมาบอกว่า วันที่26เลย แต่25เนี่ยพี่ต้องว่างนะ ทำไมเหรอ ก็นัดกันหมดแล้วว่าจะเข้ามา แล้วอยากเต็นท์มากลางนอนด้วย เจ๊มาลีด้วย เจ๊เล็กด้วย นะครับ ก็ ยังไงต้องบังคับให้ว่างถ้าในเมื่อน้องเขาสั่งก็ต้องว่างนะครับ ความจริงพรุ่งนี้ผมจะมีงานเลี้ยงก็เพื่อนเขาเลื่อนไปพอดี
พรุ่งนี้อีกวัน
ก็เลย ขอให้มีความสุขมากๆนะครับในวันนี้แล้วก็วันถัดวันต่อไปก็ยินดีต้อนรับครับขอบคุณครับ ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปอง
นึกเอาแต่ใจตามลำพังแม่ท่านมองหัวยิ้มเป็นไร
<laughs> เอาเด็กๆมีการขายหอยนะเจ้าพี่ไหนน้อง <laughs> รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่เนอะ
เดี๋ยวรอสักครู่ครับ Happy birthday to you เดี๋ยว Happy birthday to you ไหว้ไหว้
Happy birthday Happy birthday
ไหว้ Happy birthday birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
โอ้ย
สุขนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงหน่อย วันนี้ลุงพันธุ์มามอบของขวัญให้หลานน้อย เดี๋ยวนะจ๊ะป้าแมวมานี่นะ เกษมเพ็งในวันเกิด
โอ้ย ตื่นแล้วเช้าแล้ว
เช้าแล้ว
ครับรุ่งอรุณของเช้าวันใหม่นะครับมันนักตกปลาหลายท่านก็ยังคงขมักเขม้นนะฮะในการตกปลานะฮะ หลายท่านนะฮะได้ปลาติดไม้ติดมือกลับบ้านนะปลาบางส่วนที่ตกได้ก็นำมาปรุงเป็นอาหารเช้านะฮะรับประทานก่อนจะกลับบ้านนะฮะหลายท่านหอบหิ้วพลุงพลังปลากลับบ้านนะฮะก็เป็นที่เรียกได้ว่าสนุกสนาน happy สำหรับเหล่าบรรดาเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการตกปลากันนะครับบ่อปลาของท่านพันตำรวจเอกปิตุชัยนะบุญมีอาจจะมีการเปิดให้ตกปลากันเร็วๆนี้ท่านใดสนใจนะฮะก็แวะเวียนสอบถามหรือนะฮะเข้าไปตกปลากันได้นะเร็วๆนี้ที่ทาขุมเงินอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ
ปัดโกนตัว
ก็มุงไปละ ครับค่ำคืนวันที่ 26 นั้นเหล่าบรรดาเพื่อนฝูงกลับไปหมดแล้วนะสีหนุ่มพาน้องณชามานอนที่อ่างเก็บน้ำแม่เมยอีกหนึ่งคืนนะฮะเพราะว่า อยากจะ ให้เป็นวันพิเศษสำหรับณชาซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดนะฮะวันนี้ก็นัดคุณพ่อกับคุณอาของน้องณชามานอนเป็นเพื่อนนะเพื่อจะรับประทานอาหารร่วมกันนานๆสักครั้งหนึ่งเพราะแต่ละคนก็ต่างทำงานกันคนละทิศละทางนะถือว่าเป็นวันพิเศษนะสำหรับวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของน้องณชานะฮะเราใช้สถานที่ที่อ่างเก็บน้ำแม่เมยเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจและสานสัมพันธ์นะฮะความสัมพันธ์ในครอบครัวนะ กับลูกๆหลานๆกันตรงอ่างเก็บน้ำแม่เมยอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนซึ่งบรรยากาศดีมากนะฮะก็อยากเชิญชวนหลายท่านไปเยี่ยมชมไปเที่ยวกันนะครับ